สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ Sammy Channel นะคะอ่าวันนี้ป้าก็เปิดคลิปกับการที่ลุง Michel พาลุงเควินกับป้าดีดี้มาเลี้ยงนะคะ เราก็เลยพายายกับหลานมาด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าลุงอะ spoil อาหารเยอะแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะลุงลุง Michel ลุงเควินค่ะ วันนี้ลุงจัดเต็มเลยค่ะ สงสัยลุงจะหิวค่ะเพื่อนๆ
ลุงมิเชลเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้าไม่ได้แชร์กันเหรอ
No ค่ะ
แชร์กันนะตายละฉันสั่งซะ
ลุงมิเชลเลี้ยงค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ฉันสั่งซะแบบว่า
อะไร
ว่าไงคะ
ฉันสั่งแบบว่าไม่ไม่สนใจใครเลยฉันสั่งอย่างเดียว
มีกับข้าวยังไม่หมดนะคะเหลือแกงส้มชมกุ้งกับลาบค่ะ
เออมาหนูแกะนะคะบางที
โอ้กินหมดเปล่าวะแม่ถ้าหนูกำลังทำอยู่ใช่ป่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
กินไม่เป็นใช่ เขาเอามาส่งอันแม่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะยาย ถ้วยเปล่าค่ะ
โอ้
ยายตาไม่ดีแล้วค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ เนี่ย
อันนี้ของแม่เนี่ย
ร้านอ๋อ ยังไม่ได้เคให้เครดิตร้านเลยนะคะ ชื่อร้านเสบียงริมเลค่ะเพื่อนๆอ่าเสบียงเคียงเลป้าขอป้าพูดผิดขอโทษด้วยนะคะ
เสบียงเคียงเล
ป้าเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ ขนาดป้าอยู่ประจวบนะเนี่ยป้ายังไม่เคยมาเลยค่ะ อันนี้ติดชายทะเลเลยนะคะอ่าวอ่าวประจวบนะคะ
ดึง
สวยมากเลยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นร้านสเต็กอะนะคะ ร้านสเต็กกับป้าเคยไปอยู่แต่ตรงเนี้ยป้ายังไม่เคยมาเลยค่ะ
เออ now you can eat
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
อืมแม่บอกให้แกกลับตัวปลาตั้งนานแล้วแกก็ไม่ฟังแม่
อ่าน้ำทะเลที่เข้ามาเข้าไปตรงแถว
แล้วแกก็บอกฉันกินไม่ได้หรอกมันไม่มี
ทางหนูน่ะนะคะทาง อ่าวน้อยค่ะ อ๋อค่ะ
มันไม่มีอะไรให้กินเลยเขาว่า
แกงส้มชะอมกุ้งชะอมกุ้งมาแล้วค่ะเพื่อนๆ
เขาแกะไม่เป็น
วันนี้ออเดอร์เยอะมาก
นี่จุ่มกุ้งเดี๋ยวเอากุ้งดู
เดี๋ยวเรากินไม่หมดเราก็เอากลับบ้านนะคะเพื่อนๆ นี
อาจารย์ลองอาจารย์ลอง
่
Put on there yeah
โอ้โฮ
อะไร
มามายิงทางนี้
อ๋อยิงค่ะ ยิง
One whole.
ฮะ dip with dip with just a little bit
ร้านเขาใหญ่มากเลยนะคะ ที่จอดรถก็กว้างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ
เขากิน
อ๋อ เดี๋ยวเราให้เครดิตร้านหน่อยนะคะ
ซีอิ๊วขาวไม่เป็นแม่ เขาบอกว่าเหม็นมากเลยให้จิ้มนิดเดียว
เนี่ยนะคะ ครัวเสบียงเคียงเลค่ะ
เอ่อต้มยำเอ่อนอกต้มยำแกงส้ม
Merci uncle
ว่าว่าแม่จี
อ๋อ ก็ uncle pay อะ
เนาะก็มามือ
เออ
อ๋อ I pay ก็ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ
ลุงร้องบอก